ไปดูเรื่องคนเมาแล้วกันจริงๆมันเครือญาติกันหมดนะเป็นน้องของสามีแต่ทีเนี้ยสามีตายไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมีมรดกที่ดินอยู่ซึ่งก็มอบให้กับลูกสาวคนโตและบางส่วนก็อาจจะเป็นของน้องชายสามีแต่เดิมอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยด้วยความที่น้องชายเมาคิดว่าพี่สะใภ้เนี่ยจะฮุบมรดกเจอพี่สะใภ้ออกมาจากรั้วประตูบ้านเตะก้านคอเลยค่ะให้คุณดูนะ
ค่ะ อืม โอ้โห
เตะก้านคอเลยอะ แล้วเป็นภาพที่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกทำร้ายแบบนี้นะคะคือขี่มอเตอร์ไซค์มาเปิดรั้วบ้านกำลังจะจอดในบ้านเนาะเลื่อนประตูอยู่ผู้ชายในคลิปเนี่ยเข้ามาก้านคอเลยค่ะเกิดขึ้นตอนเที่ยงครึ่งของ9 กุมภาพันธ์ที่จังหวัดราชบุรีคลิปนี้ลูกสาวที่ทำงานกรุงเทพนะเอามาโพสต์ โอ้แล้วเขียนข้อความด่าทอเป็นคำหยาบนะคะเหมือนกับชายคนนี้รังแกแม่แล้วครั้งนี้วิ่งมากระโดดถีบแม่ไม่ใช่ครั้งแรกทำมาหลายครั้งสภาพรั้วก็ฝีมือมันนี่ใช้คำว่ามันเลยนะต่อหน้าคนอื่นเล่าว่าตัวเองถูกกระทำคนที่ทำทั้งหลายกรุณาดูพฤติกรรมด้วยว่ามันเป็นไปตามที่เล่าไหมนี่ เป็นคลิปหลักฐานนะคะ
ไม่ทันตั้งตัว
ใช่
เนาะแล้วเข้ามาก็แบบเหมือนจู่โจมเลยอ่ะ
ซึ่งลูกสาวเป็นคนเอามาโพสต์ใช่ไหมคะลูกสาวคนเล็กแต่ว่าลูกสาวคนโตอยู่ต่างประเทศ
อืม
ห่วงแม่มากเลยค่ะก็เลยโพสต์เหมือนกันเท่ากับลูกสาวสองคนโพสต์เรื่องเดียวกันเลยนะคะโพสต์ Facebook ขอความเป็นธรรมบอกว่าการที่เป็นประชาชนธรรมดาโดนขู่ทำร้ายจนอยู่บ้านไม่ได้แล้ว1 ปีตำรวจจะไม่ทำอะไรคนที่มาขู่และทำร้ายเราเลยเหรอคะ ล่าสุดก็โดนทำร้ายตามคลิปอีกแล้วคนที่ทำร้ายยังนอนสบายอยู่ในบ้านไม่โดนอะไรทั้งสิ้นและคนที่ทำร้ายในคลิป คนที่ถูกทำร้ายในคลิปก็คือแม่ดิฉันเอง หลากหลายคลิปวงจรปิดในบ้านนะคะนักข่าวก็เลยไปคุยกับลูกสาวที่อยู่กรุงเทพก่อนบอกสาเหตุมาจากเรื่องที่ดินเนี่ยแหละค่ะซึ่งจริงๆกระบวนการอยู่ในชั้นศาล ปัญหาคาราคาซังปีที่แล้วช่วงกลางปี ไล่จนมาถึงตอนนี้เลยค่ะทุกครั้งก็คือฝั่งบ้านของแม่เนี่ยจะเป็นฝ่ายไปแจ้งความโดยเฉพาะลูกสาวเนาะเพราะว่าแม่ถูกทำร้ายถูกข่มขู่ตำรวจบอกว่าแจ้งความก็เป็นไปตามกระบวนการนะแต่เป็นไปตามกระบวนการทุกอย่างก็ดูนิ่งไปหมดแล้วค่ะ
อืม
ตำรวจก็ไม่ได้มาดูว่าแม่ถูกทำร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ จนกระทั่งไม่รู้จะพึ่งตำรวจดีไหม ซึ่งครั้งล่าสุดในคลิปต้นเรื่องนี้นะคะ คือเขาอะไปก้านคอแม่ใช่ไหมแต่โชคดีอย่างหนึ่งคือเตะโดนประตูรั้วไม่โดนแม่ตรงๆซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ไปแจ้งความไว้เหมือนกัน
อื ม อืม
หลังจากนั้นไม่อยู่บ้านนี้แล้วค่ะไปอยู่บ้านป้า
อยู่ไม่ได้อ่ะ
อยู่ไม่ได้ก็ย้ายออกไปเขาก็ยังตามไปขู่ฆ่าถือขวดเบียร์เดินตามไปซึ่งโชคดีว่าบ้านหลังนั้นมีป้าอยู่
อืม
ป้าก็เลยกันไว้แล้วก็ยังข่มขู่อีกนะกูเอามึงตายแน่มึงตายแน่ๆอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วคนก่อเหตุก็แชทไลน์มาข่มขู่อันนี้ก็เริ่มมีหลักฐานละ บอกว่าเดี๋ยวกูจะพังรั้วมึงรีบกลับมาเลยนะแล้วก็มีประโยคว่ากูเอามึงแน่กูเอามึงแน่ส่งซ้ำๆติดต่อกันแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็ capture ไว้เป็นหลักฐานส่งให้ตำรวจนะคะ จากข้อมูลเห็นว่าแม่ของผู้โพสต์เป็นพี่สะใภ้ ส่วนคนกระโดดเตะเป็นน้องชายสามีอย่างที่เกิดนะคะ
อืม
แล้วบ้านสามีกับน้องชายตั้งอยู่พื้นที่เดียวกันรั้วเดียวกันแต่แบ่งที่อยู่ชัดเจนหลังจากผัวตายก็ยกที่บางส่วนให้ลูกสาวคนโตซึ่งลูกสาวอยู่ต่างประเทศนะคะส่วนที่ดินของผัวเนี่ยแม่ก็มาอยู่และดูแลน้องชายก็คงเข้าใจผิดคิดว่าเราจะฮุบมรดกทั้งหมด จากนั้นก็เริ่มกลั่นแกล้งตลอดเลยนะคะและทุกวันนี้ลูกสาวก็ห่วงแม่มากเลยนะคะ คือ เอาจริงๆก็ไม่รู้ใครจะปกป้องแม่ดีตอนนี้มีป้าคนเดียวที่ปกป้องได้
อืม
ก็ฝากไว้ให้สังคมช่วยตามดูว่าลุงคนนี้หรือว่าชายคนนี้จะอาละวาดถึงขั้นไหนแล้วก็ฝากตำรวจท้องที่ด้วยค่ะ
โอ้โหแต่อาละวาดแบบนี้ก็น่ากลัวนะมาฉี่หน้าบ้านอีกทางที่ดีเนาะแบ่งกันไปเลยเนาะแล้วก็รู้ใครรู้มันไปเลย
อยู่ในชั้นศาล
โอ้
ไอการแบ่งเนี่ยกระบวนการมันยังไม่จบ
ย มันยากอยู่อีกเหมือนกันนะ อ่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8